ครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาร้านปังเย็นหวานใจปังเย็นครับ
อะไร
บางกอก
อันนี้ภ
มาใจบางกอก
หวานใจบางกอกครับ
าคไหนครับภาคไหนครับภาคนี้
ภาคสองครับภาคสอง
ภาคสองต่อจากภาคเดิมใช่ไหมครับ
ต่อจากภาคเดิมครับเอาแต่ภาคนี้
ทีนี้เรามาพบกับพิธีกรหน้าหวานของเรานะครับ
อ้าว ยังไม่พร้อมเลย ไม่อร่อยดีกว่า สวัสดีครับผมพี่ปอครับ ภาคนี้น่าจะอ้วนมากกว่าเดิมนะรู้สึกนะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มันเล่นไพ่มั้ง
ร้านก็กินอย่างกันเนี่ยเมามันครับร้านนี้เป็นยังไงบ้างครับมาจากครั้งแรกแล้ว
มาจากครั้งแรกครับ
บรรยากาศที่สองเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ครั้งที่สองเราคาดว่าไม่น่าจะเลียครับเพราะว่าบรรยากาศครับมองคนครับ
ครับดูมองคนครับ
คนเยอะมาก
วันนี้ทีเด็ดอะไรมาโชว์ท่านผู้ชมครับวันนี้
เดี๋ยวนึกแป๊บนึงครับเดี๋ยวขอคิดสักครู่ก่อนครับเดี๋ยวจะนึกออกครับตอนนี้นึกไม่ออกครับ
โอ้โหมาท่านนี้มั้งครับ เป็นยังไงบ้างวันนี้เรามีอะไรมานำเสนอไหมครับ
ครับ วันนี้ครับมี เมนูใหม่ครับ ปังเย็นชาเย็นนะแล้วก็นมเนย ตอนนี้ไม่มีนมเนยมีแต่นมสาวๆ
โอ้ยรอกันมานะครับตอนนี้คนถ่ายยังไม่ได้แดกเลย โอ้โห ครับ เป็นไงบ้างครับ
ภาคนี้ครับ เราจะตัดการเลียทิ้งไปครับเพราะว่า
ภาคที่แล้วคือมีคนแนะนำว่าเลียแบบทีเด็ดมากเลยไม่ใช่ครับภาคที่แล้วใช่ไหมครับ
คือภาคที่แล้วมีคนคอมเมนต์มาเยอะครับคราวนี้ผมก็เลยต้องเตือนจิตใจนิดนึงครับ
แล้วภาคนี้ยังมีอะไรมาแก้หน้าบ้างครับภาคนี้
เดี๋ยวครั้งนี้นะครับ ยังคิดไม่ออกครับ โอ้ยดีเจเอ้ย
ภาคที่แล้วเลียครับภาคนี้จะดูด
วันนี้ครับผม จะมากินแบบใหม่ครับ กินบางเย็นให้อร่อยครับเดี๋ยวครับคุณดูคนนี้ครับคนนี้
วันนี้ครับ เราจะมา present แบบใหม่ครับกินยังไงให้มันอร่อยและยังไม่มีใครทำ เดี๋ยวเราจะไปดูกันโดยที่ พร้อมแล้วครับ โอ้ยชี่
จบไปแล้ว จบไปแล้วครับหนึ่งมาดูทีเด็ดอีกทีนึงดีกว่าครับ
อันนี้ครับเป็นคนที่แบบว่าเพิ่งหัดครับเพิ่งหัดเข้าวงการนิดนึงครับ
เพิ่งหัด อ๋อเพิ่งการทำวงการแล้วคนที่เทพเขาทำกันยังไงครับ
เดี๋ ยวคุณดูมืออาชีพครับว่ามืออาชีพอย่างผมครับ
เขากินกันยังไงครับ
ยังเขากินกันยังไง
เรามาดูอุปกรณ์นะครับตอนนี้
อะไรบ้าง
อุปกรณ์ในการกินครับ ของดีมครับ
ดีมเฉยๆแหละ นะครับวันนี้ครับดูดีๆนะครับ
อุปกรณ์ครับอุปกรณ์
คือตอนนี้อันเนี้ย
เราจะมีวิธีการกินยังไงครับ
เราจะไม่ค่อยใช้หรอกเพราะเกิดกินให้มันอร่อยเราจะวางไว้ก่อนครับ
เราจะวางไว้นะครับนี่ครับ
แบบนี้ครับอันนี้คนนิดนึงครับมันได้เข้า
คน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 
ร้าน
สดครับ
ดูครับ
สดแบบเห็นเห็นกันเลยครับตอนนี้ครับ เห็นเห็นกันเลยนะครับไอเห็น
ไม่เน้น
ครับ เนี่ยครับเรียบร้อยนะครับ โอ้โหกระดกครับกระดกครับ โอ้ เต็มเลยครับโอ้โหหมดไปแล้วครับมาขอบคุณสปอนเซอร์หน่อยครับวันนี้มีใครมาสปอนเซอร์ไหมครับ
วันนี้ ไม่มีสปอนเซอร์ได้ไหม M Sport ได้ไหม
พี่คะช่วยเก็บ
มาไงอีก
สปอนเซอร์หน่อยจบรายการแล้วนะ
วันนี้ครับขอขอบคุณ
พี่ดี
ผู้ใหญ่ใจดีฮะ ที่เป็นเสาหลักให้กับเราให้มีเงินมากินขนมปังเย็นครับสปอนเซอร์ก็คือวัยรุ่นทัพทีนฮะ
ครั้งหน้าครับครั้งหน้าจะไปที่ไหนกันนี้ครับ
ครับผม ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนที่ใหม่ไปที่ จังหวัดชลบุรีฮะ
โอเคครับ
เราจะไปริมทะเลกัน
ได้เลยครับ
นะฮะแต่วันนี้ผมขอกินก่อนครับเพราะว่าตัดภาพมาดูครับ
โอเคครับ
กินอย่างเดียวครับเบรกไม่อยู่แล้ว
ติดตามตอนต่อไป
ครับผมก็ฝากเว็บไซต์ของวัยรุ่นท็อปทีนด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจครับ สามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ได้ครับ www ครับ topteen.te.su ครับ ลองเข้าไปดูได้ครับ หรือเข้าไปดูวิดีโอคร่าวๆที่ อะไรวะ
ไอสลัดแมว
YouTube ครับ YouTube
ไปทุกของอะไรครับ
พิมพ์ อะไรก็ได้ครับ คุณพิมพ์เข้าไปว่าวัยรุ่นท็อปทีนครับ แค่นั้นครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองครับ
โอเคครับ งั้นก็ขับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ
วันนี้สวัสดีครับ วันนี้ผมมีนี่ผมมีนึกออกแล้ว ผมจะมีโตครับ คุณดูครับมายากลครับแหวนครับ
แหวนครับวันนี้มีมายากลมาดูครับหนึ่งกลครับ
แบบนี้นะครับ ครับผม หนึ่งมายากลครับให้คุณเอาไปฝึกเล่นกันครับ
จับตาก่อนจับตาดูครับ
คุณจับตาดูดีๆนะครับผม แหวนนี้มันคือแหวนธรรมดาครับ ผมสะบัดปุ๊บนี่ครับแหวนหายไปเลย
แหวนหายไปไหนแล้วครับ
แหวนอยู่นี่ครับ
โอ้โห สุดยอดมากครับก็ฝากไว้นะครับวันนี้หนึ่งกลนะครับ
หนึ่งกลครับ
กลต่อไปจะเป็นอะไรก็ลองมาดูกันคลิปหน้าของ
ของผมดีมครับ
ของดีมนะครับ
คุยกันนานอยู่เนาะ
ดีม เฉยๆฮะ
โอเคครับ
5 นาทีแล้วอ่ะ
งั้นก็ขอลากันไปแค่นี้ครับ
จะ6 นาที
เปิด
อันนี้มีนมเปิดครับดูครับ
น้องเปิดทำไงวะ
นมเปิดแล้วทำยังไงครับ
จะได้วะ
โอ้สุดยอดมากเลยครับ